โอเคครับสวัสดีชาวแก๊งสุดปอกท่านด้วยนะครับ แบบเช่นเคยครับวันนี้เดี๋ยวไปทำงานกันนะจ๊ะวันนี้จะขับมอไซค์ไปเพราะว่าที่ออฟฟิศที่จอดหายากครับพอที่จอดหายากก็ต้องไปจอดบ้านคนอื่นนะครับผมแล้วก็โดนเขาด่าแม่ในใจนะครับผมเหมือนเหมือนวันนี้ครับตอนเช้าตื่นเช้ามาก็เช็คข่าวสารใน Facebook นะครับผมก็มีประเด็นกันว่าออกกฎหมายนะครับเกี่ยวกับกฎหมายการที่จะมีรถเนี่ยต้องมีที่จอดรถด้วยนะครับฮ่าเป็นเรื่องแล้วเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคอมเมนต์บอกกันดูนะครับผมวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับผมบ้างรอติดตามชมกันด้วยนะครับผมใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ทานข้าวไปด้วยขอให้ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ ทุกคนดูประตูบ้านผมกับรถคันนี้ครับจะออกได้ไหมครับผมว่าออกได้นะออกได้ครับแต่ก็จะทุลักทุเลนิดหนึ่งนะครับ โอ้โหเขาจอดแบบไม่ให้ใครออกเลยไอ้ลุงนี่จอดแบบไม่ให้ใครออกเลยโอ้โหล็อกเกียร์ด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสบอนล็อกเกียร์ทำไม
ดึงแบบมือ
นั่นแหละดึงทำไม
อ่ะ
มันฝางคนอื่น
จอดรถก็ต้องดึงแบบมือ
เนี่ยกฎหมายนะครับควรมีที่จอดรถก่อนจะมีรถนะครับ
อุ๊ย
ดูด้วยนะครับ
ที่ไหนที่มีที่จอดรถ
ในข่าวไงโอ้ยคนไม่อ่านข่าวโอ้ยโอ้ยไม่ดูข่าวเลย
พี่อาร์มหนูสักมา พี่อาร์มหนูสักมา
จริงเหรอ
ไม่พี่เอาไปเล่นนะหนูทาครีมมาเยอะจัดมันก็เลยเป็นผุยผงทานอสนะ
ไหนดูดิดิดิ ทำไมดูน่าเกลียดจังอ่ะ
ไม่หนูต้องการให้เป็นลายนี้นี่วันนี้หนูแอคทั้งวันแน่
มันทนไม่ไหวมันเจ็บก่อน
ใช่เอาไปเลย
อ่าและนี่ก็คือแท็กทูของ ohana นะครับ
ต้องใช้หนูทาครีมเยอะด้วยแล้วหนูก็รีบเมื่อกี้หนูใจร้อนมาเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแขนพี่ดิเทียบสองอัน
นะ เอาลอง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 เขาเอามา test คือจะเอาจะเอาสีขาวด้วยหรือว่าจะเอาสีดำด้วย
นี้แต่ว่า ใน ในอนาคตมันจะมีเยอะมากหนูเล่นเสียแบบนึงแล้วนะ
ไปน้องน้ำ
ผมครับ
เปิดเลยได้ป่ะ
ไม่ไม่ได้ครับ
เปิดนิดหน่อยนะ
ไม่ไม่ดีหรอกครับ
นี่หนูมันมันมีอันนี้อย่างนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อุ้ยเปิดตำนานช่างสักมาอีกแล้วอ่ะ
นี่นะจ๊ะใครที่จะไปงานฟูมีเฟสก็จะเห็นสิ่งนี้แล้วก็
เอ้าทำไมเอาตรงนั้นหรอ
ทำไมอ่ะ
เอาแถวนี้แม้จะได้แบบ
ไม่ก็เผื่อคนอยากได้ตรงนี้ทำไม
แล้วแต่แล้วแต่ปูเลย
เออแบบว่าเอ้ยพี่อาร์มติดนี้ได้ไหมก็บอกไม่ได้เงี้ยอ่ะจบเลยลูกค้าหาย
ไม่อันนี้เราแค่อยากดูเนื้อเฉยๆว่าระหว่างเนื้ออันมีขาวกับอันไม่มีขาวอ่ะชอบอันไหน
อันนี้คือการทดลองก่อนเพื่อที่จะเอาของที่ดีที่สุดไปให้ผู้บริโภคนะจ๊ะ
ใช่ อุ้ยมันตื่นเต้นอ่ะเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยอ่ะ
ใช่ไหมสมัยก่อนนะพี่ต้องไปตลาดก่อนเที่ยงแล้วก็ไปเขาเรียกว่าอะไรรับบัตรคิวเพื่อที่จะไปขายของที่ตลาดแล้วพี่ขายแท็กทูเนี่ยแหละ
ซื้อแบบนี้มาขายเหรอ
ไม่มี ohana นะตอนนั้นนะ
หนูก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันอันเนี้ยอย่าพึ่งสิมันเร็วไปเปล่า
เฮ้ยคนมันเซียนเว้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยสวยว่ะเฮ้ยทำไมพี่อาร์มทำสวยอ่ะ
เอาอาชีพเก่าครับ
พี่ดิวดูพี่อาร์มทำโคตรสวยอ่ะแล้วดูของหนูดิ
อาชีพเก่าครับ
ขายอยู่คลองหกอ่ะ
ห้องหนูแตกไม่ไหว
กูไปนั่งร้านมันประจำอ่ะ
อันนี้ ขออีกอันหนึ่งขออีกอันหนึ่ง
เออ แล้วแล้วมันจะมีพวกแบบว่าเด็กมหาลัยอย่างเงี้ย
เออ
พี่คะเอารูปหัวใจติดตรงนี้ค่ะ
โอ้โห
เอ้
แล้วเราก็ทำติดด้วยเรา
อ
เออ
ทำจะทำเซียน
ทำเป็นเป็นอ่ะ
ทำแบบว่ามีแอลกอฮอล์มีน้ำเปล่าอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เอออุปกรณ์เยอะ
จริงๆก็น้ำเปล่าเดียวก็ได้น้ำลายก็ได้มาก่อนอ่ะเด็กๆน้ำลายเลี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 ย
จริง
เฮ้ยสวยว่ะพี่อาม
อันนี้แบบว่าไม่มีขอบขาว
อันนี้แบบไม่มีพื้นขาวเขาเรียกว่าเจาะ
อ่าต่อไปจะมีพื้นขาว
yes
ทำเลยทำเลย
ไอ้ทาราไม่กล้าออกมาเว้ย
ดมขี้เองไปนั่งดมขี้เองไป
อุ้ยเซียนจริงเขาเซียนจริงนะต้องยกให้เขานะ
แล้วเราก็เอามือลูบๆอย่างเงี้ยเวลาเวลาผู้หญิงแบบว่าติดตรงนี้ไหมแล้วก็เอาลูบลูบจริงๆไม่ลูบเลยปล่อยทิ้งไว้เหมือนกล้องโพลารอยด์
อ่ามันก็ติดเหมือนกัน
ติดเหมือนกัน
จริง
แต่เราต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อ
แล้วโคตรกำไรอ่ะแอมขายอ่ะ
ต้องหูแต่กำไรก็จริงแต่ว่ากูต้องตื่นตีสามเพื่อที่จะไปเอ่อสำเพ็ง
อืม
แล้วยืนสำเพ็งนะร้านเปิดตีสามเขากำลังเปิดอยู่คนหน้าร้านก็คือแบบคนแก่มั่งวัยรุ่นมั่งยืนรอรอเปิดอ่ะแล้วก็พอเปิดปุ๊บแห่เข้าไปเออ
แย่งกัน
หมดปะ
ฮะ
หมดร้านเลย
เกือบหมดเกือบหมดเฉพาะลายที่ขายดีๆอะไรอย่างเงี้ย
พี่อามพี่
เอามาเสร็จแล้วก็ต้องเอามาตัดเองกูชอบอันนี้ว่ะ
แต่ว่า
เออใช่
ดูความความชัดก็พอว่าตัวเองชอบอันไหน
อ่ะ อันนี้มีพื้นขาวกับไม่มีพื้นขาวเฮ้ยแต่ก็เท่อยู่นะ
มันดูลอยๆอ่ะ
สวยมากแม่
อ่าได้จากโอน่าแล้วจ้า
อุ้ยสวยจริงเอาให้พี่ซาดูก่อนพี่ซาดูความแตกต่างระหว่าง
ครับนักจังนักศิลปะดูก็ว่าไงมั่ง
ของจริงปะ
อันนี้จะเหมือนจริง
กับอันนี้
จริง
อันนี้ดูปลอมมากเลย
เออนี่ดูปลอมใช่ไหมอันนี้
ใช่ อันนี้ดูเหมือนจริง
อ่าอันนี้
อันนี้ดูเหมือนจริงแฮะ
ไอ้อันนี้
นี่ดูเหมือนปลอมแฮะ
ไอ้ขำแล้วขำอีกขำในขำอีกทีหนึ่ง
ตายตายตายตับแตกกันแน่นอน
ขำในขำอีกทีหนึ่ง
แต่ว่า
อ่ะหนุกหนากันไปอาจจะอ่ะ
อยู่ๆกีโต้ก็ส่งของมาให้พี่เลย
ใช่ครับอ่าอันนี้กีโต้นะครับผมส่งรองเท้ามาให้นะจูอ่า
ว้าว
นี่
อุ้ยอันนี้น่ารักมาก
สวยสวยอันนี้ของแบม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 คู่หนึ่งแล้วก็มีผ้าใบด้วย ใช่
อุ้ยเท่ว่ะ
นี่
อุ้ย
อุ้ยสวยเลย
สวยอยู่นะอ่ะสวยสวยสวย
เหมือนกันไหมสองคู่ตึงตึงตึงคุณอาร์มโอฮาน่า
ของนางทำสวย
อุ้ยมีชื่อเราด้วยอะเป็นเรื่องแล้ว
special by
เออ
บ้าเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ
เหมือนกันเป๊ะแต่ขนาดคนละขนาดขอบคุณกีโต้มากนะครับที่ส่งของมาให้นะครับสวยงามมากเลยนะครับขอบคุณนะครับใครอยากส่งของให้ เอ โอ ก็ส่งมาได้เลยนะครับ
อุ้ยน่ารักมาก
อ่ะครับผมซิลิโคนที่สั่งไว้ได้แล้วครับ
ขอบคุณมากครับผมอันนี้ไม่ใช่ซิลิโคนหน้าอกนะครับผมซิลิโคนไข่
อะไร โอ้ยแล้วมึงจะ
จะเสริม อยากเสริมตรงครับ
มึงมึงจะเสริมไข่เพื่ออะไร
อยากตุง
รับแขก
โอเค
อ๋อแขกชอบต้อยต้อยไข่
ใช่ใช่ เดินตามโต๊ะครับผม
อ๋อโอเค ลองใส่ลองใส่ อุ้ยสบายอยู่นะ
ใช่ ถูกต้องเป็นรองเท้าแตะที่ถูกต้องแล้วพี่อาร์มก็จะได้เลิกมี G-string ที่เท้าสักที
จีสติงสบอนนุ่นไม่ใช่กูสบอนน่ะเป็นมีจีสติงที่เท้า
ดีว่าหายยัง หายยัง
หนูไม่
ยังยังมีอยู่ตากแดดบ่อย
มีอยู่นี่
ถ้าเราเป็น G-string แล้วเราต้องหันมาใส่รองเท้าแบบนี้จริงๆแต่ก่อนหนูก็เป็นแล้วหนูมาใส่รองเท้าสวมอะเลิกเป็นเลย
อ่า เฮ้ยสบายว่ะเฮ้ยไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยน้องลองเพิ่งเคยใส่รองเท้าอะไรแบบนี้นะเนี่ย
หนู lover รองเท้าสวมแบบนี้อยู่แล้ว
นะเอ
เออนี่ไง
อ
โตปะ
ไม่ใช่ครับอันนั้นตลาดนั้นเลย
อ่าโอเคขอบคุณกิโต้มากๆนะครับส่งของมาให้นะครับใครสนใจไปตามกันได้นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราคนครบแล้วก็ถ่ายงานกันเหมือนเดิมครับทำไมวันนี้ออฟฟิศเงียบเหงาจังวะฮะหมูยอ โอเค
ดังนะ
โอเคดูคนหันมองดิ เหมยเนี่ยโอ้มากันเลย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  เธอยังอยู่ตรงนั้น เธอยังอยู่กับฉัน อยู่ใน ความทรงจำครั้งเก่า เวลาผ่านไป ใจอาจแตกสลาย สิ่งที่ไม่คลายคือความ รู้สึก
ตาม step เลย
มา คิดว่าการที่คุยกันสองคนน่ะมันจะได้
ยี่สิบวิ
ยี่สิบวิเลยเหรอ
ก็เถียงกันได้อยู่นะ
ได้
ก็เถียงกันได้ยี่สิบวิอยู่นะ
ก็เที่ยงไปแล้วไปตัดเองแล้วกัน
ใช่
ทำมันให้หนึ่งนาที
ได้ค่ะขึ้นเลย
ขานี้ว่าขานี้ว่าอาหารมาโซเดียมต่ำไม่เขียน
ไอ้ดิว ร้องเพลงอะไรเนี่ย
เพลงคานิว่าไง
โอ้โหไม่อัปเดตแล้วก็มีเพลงใหม่แล้ว
เฮ้ยอันนี้อัปเดตล่าสุดแล้วกูไปฟังมาในห้างเนี่ย
ประมาณนี้ประมาณนี้เออประมาณนี้ประมาณนี้
โอเลพร้อมยัง
โอเคมาครับ มา record ครับสามสองหนึ่ง
คานิว่าคานิว่าอาหารมาโซเดียมต่ำและไม่
ไอ้ดิวร้องเพลงอะไร
คานิว่าไง
ร้องใหม่ดิ
คานิว่าคานิว่าอาหารมาโซเดียมต่ำและไม่เค็ม
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเพลงใหม่แล้ว
ใหม่ตรงไหนของกูเนี่ยใหม่ที่สุดแล้ว
ไอ้บ้าเขามีอัปเดตแล้ว
อุ้ยตอนกูไปห้างมาเขาร้องเพลงเนี้ย
กูรู้เพลงนี้แต่ว่ามันเพลงเก่าแล้วเขามีเพลงใหม่แล้ว
เพลงอะไรอ่ะ
ฟังนะ ผิดจังหวะหน่อยสาวเนี่ยฟังกูนะ
เออ
แล้วก็เข้าเลย
โอเคครับ
ได้กี่วิวะ
ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบกว่า
ประมาณยี่สิบกว่าวิ
โอเคเพราะว่าเราไม่ได้จะให้คลิปไม่จำเป็นต้องถึงหนึ่งนาทีอยู่แล้ว
ใช่ใช่
สามสิบสี่สิบก็ได้
โอเค
โอเคต่อไปเป็นเสื้อผ้าพี่ดิวเป็นหมาพี่อามก็เป็นหมาเหมือนกัน
เป็นหมา
เบอร์ เรื่องแคสเป็นบทบทหมา
บทหมาครับ
ในโฆษณาทีวี
ใช่
คุณทำอะไรได้ความสามารถพิเศษในการ cast บทหมานี้
อ่าผมสามารถหอนได้นานเท่ากับเพลงมืดมิดสนิทนาน พี่แอดคาราบาว
ผมไม่เชื่อหรอก
ไม่มีวันใด มืดมิดสนิทบู
อย่าขำนี่
น่า
จริงอันนี้ของจริง
ใช่
เกือบผ่านแล้วนะรอ
มืดมิดสนิทบอกเลย
อ๋อแขเป็นหมานั่นแหละเออ
ในหอนั้นมี
จะมีเอา
เดี๋ยวผมไปไดเอา
ข้างหลัง
แต่อันนี้มันไดยาก
หมายถึงว่าไดไดคัดเหรอ
ไดเป่าผมครับ
แน่
มีแต่ตลกเต็มไปหมดจริงจังกันหน่อย ขานี้ว่าขานี้ว่าคนว่าใช่ ไม่มียังไม่มีอะไรเลยตอนนี้ยังไม่ปล่อยเพลงด้วยแล้วก็ยังไม่มีท่าเต้นเพลงนี้ด้วยเราอาจจะเป็นไวรัลแรก
ใช่
ลูกค้าด่าเรา
เอ้าเราอาจจะเป็นเขาจะลงวันนี้แล้วเขาจะลงวันเสาร์นี้แล้วเออเพราะไม่มีปอกคอไม่สวยเลย เป็นยังไงบ้างวันนี้ต้องทำงานกับหมาบุ๊ก
โอ้ยรักเลยเนี่ย ชอบเลยหมาตัวนี้ มันน่ารักนี่นะสกูปี้ดู
เฮ้ยแอบยิ้มนะหน้าเขาเขาบอกว่าเขาชอบแอบยิ้มนะหน้า
เขาเขาจะโงกดูอยู่ว่าจะนินทาอะไรเขาหรือเปล่า ยิงเข้าผ้า
สกูบี้ดู Where are you?
เออ
เจ้าพ่อเพลงการ์ตูน
มา
อันนี้คือเบื้องหลังนะครับผม
เพลงไหมเปิดเพลงไหม
เบื้องหลังสกูบี้ดู
คานิวาคานิวาหน่อยดีกว่า
ขยับขวามือเองนิดเดียวนี่ครับใช่ครับ
ยิ้มตอแหลครับ ยิ้มตอแหล
ครับตัวไหนครับ
ยิ้มมาแล่นเลยครับ
ทำไม
จะดู
สามสองหนึ่ง
สนุกสนานครับสนุกสนานครับอยู่ความสุขมากครับผม สายก้นนิดนึงฮะ ห้า ห้า ห้า
พี่ต้องพยายามระวังแขนแขนจะยื่นไกลเกินไปจะหลุดไป
อาจจะแบบ
ได้ได้
เออเล็กๆพอเล็กๆพอ
มาโอเคมา record ครับ
พร้อมนะสามสองหนึ่งแบบนี้นะสามสองหนึ่ง
ยิ้มแย้มยิ้มแย้ม
งานนี้จริงนะ
เราชอบอะไรเงี้ย กูว่านะมึงไงชอบเป็นคุณครูเด็กอนุบาล
ขออีกที
ชอบเป็น
ขอเก็บห้องห้องหมดเลยมันจะห้องห้องคานี้มาคานี้มาคนไม่ใช่มันสั่งว่าห้องห้อง
เน้นห้องห้อง
เอาเก็บไปเฉยๆเพราะว่าเผื่อได้ใช้
เออเอายิ้มแบบออกเสียงมาเลยแบบขำออกเสียง โอ้
ต่อไปตามพี่อาร์ม
แล้วก็ เฮ้ย อันนี้อาหารหมา
อาหารหวานอยู่นี่
อ่ะงั้นพี่สาเข้าไปก่อนพี่อาร์มแต่งตัว
โอเค
พี่สาแค่
เอ้ยทำอะไร
เอาแต่ตัวอะไร
คนไม่ไม่ต้อง
อ๋อไม่ได้นี่ไม่ต้องแต่งเลยเหรอ อันนี้คือเหมือนเลยเหรอ
เขาเป็นคนเขาเป็นคน
อ๋อ
คนว่าใช่หมาก็ชอบ
นึกว่าไม่ต้องแต่งอะไรเลย
เอาเอาเอาหารหมาลอดคอ หารหมาลอดคอ
หลังนี้
โอ้โห ไม่ใช่
เอาขานี่เลยเหรอ
กูกูทำเองแหละ
ไอ้ที่หมายอุ้ยชอบเขาชอบเต้นชอบเต้น
จริงบีบไม่ต้อง
เขาชอบเต้น ไม่ต้องพูดอะไรเลย
ไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องบีบไม่ต้องอะไรเขาได้ทันที
ครับสเต็ปซาครับสเต็ปเทพซาเออหน้าไว้เลยเออ
โคตรโคตรหวาน
เออเล่นหน้ายิ้มแย้มยิ้มแย้ม ยิ้มแย้ม
จริงเขาเล่นต่างอร่อยจริง
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่อันนี้ชอบส่วนตัว จะให้ twerk ส่วนตัว
อันนี้แบบเต้นแรง
ไหน
เต้นแรงๆได้เลย
มาพร้อมครับสามอ่าโอเคมาสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
สวยสวย ยี่น่ากลัวสัตว์
วิ่งหนี
ปั๊บปั๊บถ้าจับไข่ปั๊บปั๊บ จับไข่ปั๊บสเต็ปลอดหัว ฟู เอ้ยย่อก่อนย่อก่อนย่อก่อนหนึ่งที ย่อก่อนหนึ่งที ว้าวไปเลย
ต่อไปตามพี่อาร์มครับ
เออฟังหน่อยฟังหน่อย
ให้ดูภาพให้ดูภาพจากในกล้อง
ถอดครับสามสองหนึ่ง
ต้องให้บุ๊กสอนมาสิ บุ๊กเป็นไงวะเสียงหมา
วู้วู้
หมาใหญ่อะ
ดูไปดู
ไอ้อีกไอ้อีกมาเอาเอาแบบพร้อมเพลง แบบสนุกสนุกแบบ โอเค พอทีนี้เหลือเอาฟ้าแล้วเอาฟ้าคนเดียวแล้ว
อ่าเหลือนักแสดงมืออาชีพ
อ่าโอเคครับผมวันนี้จะบอกว่ามี ดาราใหญ่นะครับมาแสดงให้กับ ohana ด้วยนะครับผมเดี๋ยวต้องไปรับก่อนนะครับเขาน่าจะถึงแล้วแหละนะครับไปแสดงดีกว่าไปเลย เงา มันเป็นอย่างเงี้ยครับเวลาขึ้นรถแล้วมันชอบมุด เนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> มันจะแสดงได้ไหมเนี่ย ดูมุดนะมุดเข้าไป มุดเข้าไปโอ้โหตีลังกา แล้วตอนนี้บอกเลยว่าที่ออฟฟิศคนเยอะด้วยอัลฟาน่าจะแบบบ้าคลั่งมากๆ เออ มา ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่นี่นี่เขานี่เขานี่อ่านี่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 ฉี่ก่อนฉี่ก่อน ระวังไหลโดนขาตัวเองอ่าดูการถ่ายทำกันครับผมว่าจะยากขนาดไหน นะครับอะไรอ่ะนี่นี่เร็วนี่ ไปเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เยี่ยวแตกเยี่ยวแตก
กูว่าถ่ายไม่ได้แน่เลย
บ้าบ้ามันบ้ามันบ้าอย่างเงี้ยมันบ้าอย่างเงี้ยมันรู้เลย
ให้มันเหนื่อยให้มันเหนื่อยอุ้ย ฮัลโหล สวัสดียัง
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 น้ำลายน้ำลายน้ำลายเต็ม
สวัสดีค่ะ ข้าง กูว่าเปลี่ยนนักแสดงก่อนมา
รอรอรอนักแสดงเขา
รอคุ้นเคยก่อนรอคุ้นเคยก่อน
รอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวเหนื่อยเอาถอยเดี๋ยวเลย ไป
แกเป็นอิสระแล้ว
ไป
สู้อิสระภาพ
แกเป็นอิสระแล้ว
ถูถูถูเอาตัวถูทักทายทักทาย ไปไปทักทายทักทาย ทักทาย
หาครบอ่ะ
เออไอ้ครบไอ้ครบ
อ่ะ
เออคนเยอะคนเยอะ เป็นไรมึงก็เลี้ยงหมา
ผมผมไม่ชอบหมาตัวใหญ่พี่
นี่เป็นตัวกระติ๊ดเดียว
ไอ้อ้วนไม่เรียกยักษ์เลย
อันนี้ตัวกระติ๊ดเดียวอ่ะ
อ่าตอนนี้พวกเรากำลังจะทำให้นักแสดงนิ่งนะฮะ
โคตรยากเลยเขาบอกแล้วให้นิ้วแต่งตัวมาก็ได้
จริงๆให้พี่ดิวก็ได้
เออให้นิ้วแต่งตัวมาแล้วกินซะโอ้โหเนี่ยมีผ้าเลยทีนี้มันเลยมุด
โอ้โห ดาราใหญ่ดาราใหญ่เปเปอร์ครับ ไปโรงเรียนมาเหรอ สนุกไหม น้องสนุกไหมไปโรงเรียน
แล้วก็รีบถ่าย
จบ
จอยเก้าอี้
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 มันเขี้ยวจริงเลย
คือต้องมาไหมใช่ไหมครับ
เอาละนักแสดงใหญ่จะเข้าซีนแล้วนะฮะ
เดี๋ยวต้องปล่อยนักแสดงเข้าฉากข้างๆ
อ่าเอาลองดูว่า
ตอนเนี้ยสิ่งที่คิดเอาไว้คือปล่อยมันปุ๊บมันจะวิ่งเข้าไปกินอาหารแล้วก็ได้ภาพอย่างสวยงาม แต่คิดว่าต้องสโลว์นะ กูกลัวมันจะกระจายแบบ
ใช่
อ่ะงั้นตอนนี้พี่อาร์มบีฟนักแสดงก่อน
อ่ะหนู เห็นไหม
น้าลองหัน
เดี๋ยววิ่งเข้าไปแล้วก็ไปกินแบบอร่อยๆนะ
หันกลับนิดนึง
ต้องกินนะ
หันกลับไปฝั่ง
งั้นคันนี้ว่าโกรธนะกลัวอร่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินได้
อ่ะรอรอปล่อยแล้ว
คอย
ถ้าเราเราปิดไฟนี่
รอปล่อยแล้ว
มันรถไถอะออฟฟ้านะฮะกับผลงานการแสดงครั้งนี้ ถ้าผ่านเป็นซุปตาเลยนะฟ้า
ลุ้นอยู่เนี่ย
ได้เป็นซุปตาแล้วนะ
เอายัง
มาโอเค record ครับ
มาได้ก่อนแล้ว
มาสามสองหนึ่ง
ไปกิน
เฮ้ย
ไม่ได้สวยสวย
ตูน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  เอามาไปไปไป
ลูกบังลูกบังบังเฟรมบังบังสินค้าเลย
โอเคโอเค
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เฮ้ยสวย
สวยอะฟ้า
ได้อยู่ได้อยู่
ที่หมาดารา
กินบนจาน
เอาใหม่เอาใหม่
กินไหมป้ากินไหม ป้ากิน
เอาเอาปล่อยไปเลยไปเลย
เออเออ
เอาเอาซองไว้ด้านหลังด้วยเลย
อะไรอ่ะ
ไปโน่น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 กินโน่นกินโน่น
นู่นนู่นนู่น
เออเออ
ตูนตูน หันหน้ามาหน้ามา
เออเออเอาฟ้า เอา ฟ้าสวยมาก
หยิบบนจานลูกมาหยิบบนพื้นทำไม
เลียกล้องเลียเลย
ภาชนะกล้อง
เช็ดเลยเช็ดเลย
ภาชนะกล้อง
ได้ได้ได้
เอออันนี้สวยเลยสวยเลย
ดีดี
ฟ้าเก่งมาก
เฉยเฉย
อีกทีอีกทีอีกที
ไม่ชอบเหรอไม่อร่อยเหรอ ไม่ชอบเหรอ
โคตรทิ้งอ่ะ
เอาเอาเอา ไอ้เหี้ยแล้วบอกเหมือนกูเลย เอาลูกกิน
เออ เอาภาพเอาภาพฟ้าเอาภาพ
ได้แล้วมั้ง
ได้แล้วโอ้
โอ้
ได้หลายช็อตแล้ว
เก่งมากฟ้าเก่งมาก
ได้แล้ว
เอาฟ้าเก่งมากต่อไปพี่สมอนต่อไปพี่สมอน
มามากิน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  อันนี้จบยังเนี่ย
จบแล้วจบแล้วเอาฟ้าเอาฟ้าจบแล้ว
จบแล้วฟ้าเก่งมากเก่งมากเลยจบกัน ยัง เออกินต่อกินต่อกินต่อ
อ่าคอยคอย
อันนี้ไป ล้างล้างเช็ดดี
นี่มีงี้มีงี้อย่างงี้มามาเนี่ยนั่งลง ปั้ง
ๆ
ตายตาย
ปังปังปังกันแล้วปังปังปัง
นะขอให้อาหารหน่อยนะไป
เออห้าพันหน่อย
ไปไปไป
มาเร็วมาเร็วเพื่อนเก่าเพื่อนเก่า
น้อง
ตกใจตกใจตกใจอยู่
อ่ะน้องอ่ะ
อ่าฟ้านี่
ฟ้าเอาที่น้อง
มานั่งนั่งดีๆนะหนูให้ ไปกินจ้าป้า
ให้แบบว่ารังเกียจเลยอะเปเปอร์คือแบบว่าถอยห่างเลยอะถอยห่างเลยอะ
ไอ้อันนึงอันนึงหน่อยอันนึง
เปอร์
อัปเปอร์อันนี้อันนี้อ่า เรียกเรียกฟ้าเรียกฟ้าเฮ้ยนี่มันกิน
เดี๋ยวบอกบอกอาร์มดีว่าปีนี้ปีอะไร ปีอะไร ไม่ได้ซ้อมมาอย่างดี
ปีอะไรจะตอบตอบแล้วตอบว่าอะไร
ปีโป้
มีซ้อมมุกด้วยเหรอ
ปีมี
อ่ะจบไปครับกับการที่นักแสดงหน้าใหม่นักแสดงหน้าใหม่ วุ่นวายแล้วกลับดีกว่ามุฟดีกว่า
บอกก่อนปีนี้ปีอะไร
หาไปหมูยออีก
ซ้อมมุกซ้อมมุกไป
โอ้ยวุ่นวายมากเป็นฟิตวุ่นวายมากโอเคมุฟกลับบ้านดีกว่า โอเคครับวิ่งเช่นเคย เดี๋ยวกลับมาเล่าอะไรให้ฟัง โอเคครับเรียบร้อย ฝนตกด้วยเมื่อกี้วิ่งกลางฝนเลยโคตรเท่มาช่วงท้ายคลิปนะครับผมเอาอะไรดีที่ผมไปอ่านมาไปเจอมาหรือว่าฟังมามาแนะนำกันนะครับเอ่อมีคนมาในเล็กไอจีถามผมเยอะมากการที่แบบว่าเริ่มทำ YouTube หรืออะไรอย่างนี้นะก็เม้นถามกันมาว่าเวลาเจอคอมเมนต์แย่ๆเป็นยังไงบ้างรับมือยังไงบ้างครับผมใน ohana หรือว่า ao ผมก็โดนด่าประจำนะครับไออาร์มเหมือนจะฮาหรืออะไรอย่างเงี้ยในบริษัทฮานี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยโดนด่ากระจายนะครับผม <laughs> แต่การที่ผมรอดมาได้กับการโดนคอมเมนต์นินทาว่าร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือจะผิดพลาดหรือสมหวังหรือสำเร็จอะไรมันขึ้นอยู่กับผมนะครับผมไม่เคยเอาความสำเร็จของผมไปฝากไว้กับใครเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะพิมพ์หรือจะพูดอะไรใส่ผมที่มันไม่ดีหรือว่าที่มันไม่ถูกต้องหรือว่ามันไม่จริงสำหรับตัวผมผมไม่ใส่ใจครับเพราะผมรู้สึกว่าตัวผมเองผมเป็นคนจัดการเองจะล้มเหลวจะผิดหวังหรือจะสมหวังอะไรขึ้นอยู่กับผมทั้งนั้นนะครับคอมเมนต์ไม่ดีหรือคนพูดร้ายใส่อย่าไปใส่ใจครับไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งนั้นขอบคุณมากที่ดูจบ vlog นี้กันครับผมติดตามใหม่ในคลิปหน้าแบบนี้เอลขอลาไปก่อนสวัสดีสวีดัตบ๊ายบาย